โปรเจกต์ 6 Student Welfare Project รถรับส่งภายในมหาวิทยาลัยและภายนอกมหาวิทยาลัย ขนส่งสาธารณะ ความเป็นมาของสวัสดิการ ในปัจจุบันการเดินทางภายในมหาวิทยาลัยนครปฐม ได้มีการนำ shuttle bus หรือรถโดยสารรับส่งผู้โดยสารภายในมหาวิทยาลัย มาให้บริการจำนวน 2 คัน โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อให้บริการรับส่งคณะอาจารย์เจ้าหน้าที่นักศึกษา หรือบุคลากรภายใน ในการเดินทางไปยังอาคาร หรือสถานที่ต่างๆ ภายในมหาวิทยาลัย โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย นับเป็นระบบขนส่งสาธารณะภายในมหาวิทยาลัยรูปแบบหนึ่ง ส่งผลต่อการลดจำนวนเที่ยวการจราจรภายในมหาวิทยาลัย ซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งที่ก่อให้เกิดเป็นมลภาวะทางอากาศในพื้นที่ของมหาวิทยาลัย เป้าหมายและขอบเขตของสวัสดิการ เพื่อให้บริการรับส่งคณะอาจารย์เจ้าหน้าที่นิติที่มาใช้บริการในมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม เพื่อให้บริการกับผู้ใช้บริการโรงพยาบาล นครปฐมสาขามหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม มหาวิทยาลัยได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับทางภาครัฐในการลดการสิ้นเปลืองของการใช้น้ำมัน เพื่อลดมลภาวะทางอากาศในพื้นที่ของมหาวิทยาลัย และส่งเสริมการใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เพื่อส่งเสริมให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืนในมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม สวัสดิการนักศึกษาเดิมที่มีอยู่ สวัสดิการรถรับส่งภายในมหาวิทยาลัย ปัจจุบันมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมมีความจำเป็นมากเพราะมีพื้นที่และอาคารต่างๆ เพิ่มมากขึ้น การเดินทางภายในมหาวิทยาลัยประกอบการจราจรภายในมหาวิทยาลัย ในช่วงเวลาราชการมีการใช้รถยนต์เป็นจำนวนมากทำให้การจราจรเกิดความหนาแน่น จึงทำให้เกิดมลภาวะทางอากาศ จากควันรถยนต์และเสียงของรถยนต์มากขึ้น มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมได้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับการรักษาสภาพแวดล้อมโดยมีการกำหนดเป็นนโยบายคือ นโยบายมหาวิทยาลัยสีเขียว เพื่อลดมลภาวะทางอากาศ ดังนั้นจึงมีรถยนต์พลังงานไฟฟ้า เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่คณะอาจารย์บุคลากรนักศึกษาและประชาชนที่มาติดต่อราชการกับทางมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม การออกแบบสวัสดิการนักศึกษาใหม่ เนื่องจากมีสวัสดิการการบริการรับส่ง แต่ยังไม่มีการจัดทำจุดจอดรถและตารางการเดินทางที่ชัดเจน ปัญหาที่พบคือนักศึกษาไม่ทราบว่าวันนี้มีรถรับส่งวิ่งทั้งหมดกี่คันจอดตรงไหนบ้าง อาจจะทำให้นักศึกษาที่ใช้บริการรอนานกว่าปกติ และมีนักศึกษาเพิ่มมากขึ้นในทุกๆ ปี ในส่วนของการปรับปรุงมีแนวทางดังต่อไปนี้ 1. การติดตั้งเทคโนโลยี GPS ทำให้ทราบถึงตำแหน่งของรถโดยสารได้แบบเรียลไทม์ การออกแบบเส้นทางเดินรถ หากในภายภาคหน้ามีจำนวนรถโดยสารที่เพิ่มมากขึ้น 3. การออกแบบแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟน เป็นการแจ้งข้อมูลการวิ่งให้บริการของรถโดยสารบนสมาร์ทโฟน ให้แก่ผู้ใช้งานหรือผู้โดยสาร 4. การติดตั้งจอประชาสัมพันธ์ เป็นอีกช่องทางหนึ่งในการประชาสัมพันธ์ข้อมูล การวิ่งให้บริการหรือข่าวสารต่างๆ แก่ผู้ใช้งานหรือผู้โดยสาร เงื่อนไขการได้รับสวัสดิการ 1. คณะอาจารย์ เจ้าหน้าที่ นักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม 2. บุคลากรภายนอกที่เข้ามาติดต่องานและใช้บริการภายในมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม สำรวจความคิดเห็นของนักศึกษาเกี่ยวกับสวัสดิการ สำรวจความคิดเห็นของสวัสดิการแบบเดิม 1. สามารถใช้ได้ทั้งนักศึกษาและคณะอาจารย์ในมหาวิทยาลัย 2. เป็นการลดมลภาวะทางอากาศ สำรวจความคิดเห็นของสวัสดิการแบบใหม่ 1. มีความก้าวหน้าทัดเทียมเทคโนโลยี ระบบขนส่งสาธารณะ 2. ทราบถึงตำแหน่งของรถโดยสารได้แบบเรียลไทม์เพื่อใช้ในการแจ้งตำแหน่งต่อโดยสารที่รอบริการป้ายโดยสาร 3. การประชาสัมพันธ์ข้อมูลการวิ่งให้บริการหรือข่าวสารต่างๆ แก่ผู้ใช้งานหรือผู้โดยสาร ยังเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีทันสมัยให้แก่มหาวิทยาลัย
ผมคิดว่าผมเห็นด้วยกับสวัสดิการรถรับส่งภายในมหาวิทยาลัยและภายนอกมหาวิทยาลัย ขนส่งสาธารณะแบบเก่ามีมานานแล้ว แบบที่ต้องมารอบริการรถรับส่งแต่ยังไม่มีการจัดเป็นจุดจอดรถและตารางการเดินรถที่ชัดเจน ปัญหาที่พบคือนักศึกษาไม่ทราบว่าวันนี้มีรถมาวิ่งส่งทั้งหมดกี่คันจอดตรงไหนบ้าง ควรมีเครื่องอิเล็กทรอนิกส์เหมือนในรูปแบบใหม่เข้ามาช่วยให้แก่ผู้ใช้งานหรือผู้โดยสาร เช่น เส้นทางการวิ่งให้บริการ จุดหรืออาคารในแต่ละป้ายโดยสาร และระยะเวลาในการรอรถโดยสาร
ข้อเสนอเพื่อการพัฒนาสวัสดิการนักศึกษา การให้บริการรถโดยสารสวัสดิการมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมรูปแบบใหม่ ตามที่ได้เสนอข้างต้นจำเป็นที่ต้องใช้งบประมาณหรือบุคลากรในการดูแล หรือจัดการระบบการเดินรถโดยสารที่เพิ่มมากขึ้น การได้รับการสนับสนุนของทางมหาวิทยาลัยจึงเป็นส่วนที่สำคัญเช่นเดียวกัน เพื่อให้เกิดเป็นรูปแบบการขนส่งที่ทดแทนการใช้รถยนต์ส่วนบุคคลในมหาวิทยาลัย และเป็นการพัฒนาด้านการขนส่งของมหาวิทยาลัยอย่างยั่งยืน